สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งมะเขือเทศครับ หลังจากที่เฮาเก็บเสร็จแล้วก็เปิดใบไปด้วยนะครับ ทำไมเราถึงเปิดใบนะครับ เนื่องจากเราไม่มีเวลามาเปิดนะครับ เราก็เลยทั้งเก็บทั้งตัดใบไปด้วยครับ เพื่อความสะดวกครับในการเก็บรอบถัดไป แล้วก็มะเขือเทศของเราก็จะได้รับแสง จะได้สุกเร็วขึ้น สุกดีขึ้นนะครับ เวลาสุกมันก็จะสุกเต็มพวง แดงเต็มพวงครับ ถ้ามีใบคลุมอยู่มันก็จะบังแสงแดด รับแสงไม่เต็มที่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศหนาวด้วยครับ อยู่ในช่วงหน้าหนาว แดดก็จะไม่ค่อยมีนะครับนะ นี่ครับ เราก็จะเปิดขึ้นไปสองพวงบ้าง สามพวงบ้างครับ ดูขนาดลูกครับ ถ้าลูกใหญ่แล้ว ลูกแก่แล้วก็สามารถเปิดขึ้นได้ครับ แต่ถ้าลูกยังเล็กอยู่ก็เก็บไว้ก่อนครับ ให้ใบคลุม ให้ใบบังแสงไว้ก่อนครับ นี่ก็เริ่มเหิมๆแล้วครับ เหลืองๆ ลูกใหญ่มากครับ ลูกโตๆเลยครับ น่าจะประมาณอีก 2 อาทิตย์ก็เก็บได้แล้วครับ สวนนี้ก็เก็บไปสองรอบแล้วครับ ได้น้ำหนักดีมากเลยครับ เพราะว่าลูกใหญ่ลูกโต ดกๆเลยครับ นี่ห้าพวง ห้าลูก หกลูกครับ แต่ละพวง ถ้าลูกมันเสมอกันครับ เราก็เหลือไว้ครับ ที่เห็นหล่นๆอยู่ตามพื้นนะก็คือลูกมันใหญ่ครับ ตัวขั้วตัวขั้วนของมันนะฉีกครับ ลูกใหญ่เกิน นี่กองอยู่กับพื้นนะครับ ลูกใหญ่แล้วก็มันหนัก มันฉีกครับ ก็น่าเสียดายครับ นี่ครับ ลูกใหญ่ๆเลย นี่ครับ